เคนะครับก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมและผู้ตามทุกคนที่เข้ามาดูในคลิปนี้ด้วยนะครับวันนี้ท่านผู้ชมก็อยู่กับผมไซซีเฮนั่นเองนะครับผมก็ในวันนี้นะครับผมเนี่ยก็จะมาเอ่อ <coughs> มาสอน สอนเอา intro ที่ผมแจกนะครับสำหรับใครที่แบบว่า ยังไม่ได้ดูก็ลองไปดูได้นะครับ นี่นะครับแจก intro ฟรี จริงๆมันจะมีเพลงอยู่ด้วยนะครับแต่ผมไม่ได้ใส่มานะครับ ก็เป็นอย่างเงี้ยนะครับ ไม่มีชื่อนะครับก็ให้ท่านผู้ชมไปแต่งเองนะฮะ ซึ่งบางคนแบบว่าเอ้ยเห็นแล้วอ้าว ในลิงก์ description นั้นไม่มีอะไรเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาสอนในวันนี้นั่นแหละครับ โอเคนะครับก็ก่อนอื่นนะครับให้ท่านผู้ชมเข้าไปดูที่คลิปของผมก่อนนะ แล้วท่านผู้ชมนะครับกดตรงคำว่าแชร์นะครับ อันนี้แบบไม่ได้โปรโมทนะให้กดตรงแชร์นะครับแล้วกดคัดลอกลิงก์นะครับอ่าพอคัดลอกเสร็จแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมครับ ไป ไปที่ Google นะครับไปที่ Google โคมหรือจะไปโคมก็ได้ฮะเปิดแป๊บนึง อืมโอเคครับพอมาแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับพิมพ์คำว่า โอเคนะคือเมื่อกี้ผมไปห้องน้ำมา ให้พิมพ์ว่า YouTube เอ็ม พี สาม เอ็ม พี สี่ นะครับ เนี่ยพิมพ์ตามนี้เลยนะครับพอคลิปไว้ก่อนได้นะท่านผู้ชมพอไว้ก่อนได้ถ้าเกิดพิมพ์ไม่ทัน พอเสร็จแล้วนะครับก็ให้ท่านผู้ชมมาเจอเนี่ยมันจะมีอันนี้นะครับแปลงไฟล์ YouTube เป็น เอ็ม พี สาม ออนไลน์นะครับรวม playlist อะไรเนี่ย ไม่ใช่อันแรกนะครับอันที่สองไม่รู้ว่าท่านผู้ชมจะเหมือนของผมหรือเปล่าแต่ให้หาโลโก้สีฟ้าอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็เขียนแปลงไฟล์ YouTube เป็น เอ็ม พี สาม ออนไลน์อะไรแบบนี้นะครับทีนี้ท่านผู้ชมกดเข้าไปนะครับ ทีนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมนะครับทำการเอาลิงก์นะครับที่ท่านผู้ชมเนี่ย ลิงก์คลิปนั้นนะครับมานะครับก็ กดพิมพ์ตรงนี้นะครับแล้วก็ใส่ลิงก์ไปนะครับ เอาลิงก์มาเสร็จแล้วก็ กดดาวน์โหลด เอ็ม พี สี่ นะครับ แล้วมันก็จะดาวน์โหลดเข้ามือถือของเราแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็คือดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาเดี๋ยวเราไปดูนะครับอ่าว่ามันเป็นยังไง ก็คือจะเป็น intro ปกติก็คือมันเป็นการดาวน์โหลดคลิปนั่นเองครับส่วนถ้าท่านผู้ชมสงสัยว่า เอ็ม พี สาม คืออะไรนะครับก็เป็นเอาไว้สำหรับดาวน์โหลดเพลงแบบว่า สมมติผมมี ผมอยากได้เพลง เพลงอะไรก็ได้ครับใน YouTube ผมก็ copy link นะแล้วก็ไปใส่นั้นแล้วต้องเราต้องกด เอ็ม พี สาม นะครับมันจะได้มีแต่เสียงนะครับมันจะไม่มีรูปภาพแต่ถ้าเราอยากให้มีรูปภาพแล้วก็ กด เอ็ม พี สี่ ครับก็คืออันนี้คือผมทำให้มันมีรูปภาพนะเพราะฉะนั้นเนี่ยเห็นไหม intro มันก็จะ คือมันจะเป็นในคลิปเลยนะครับ ก็วิธีการทำก็ง่ายๆครับแบบนี้เลยนะครับแบบง่ายมากเลยใช่ไหมเดี๋ยวผมลบก่อนกว่าเมมเต็ม นะครับก็ เฮ้ยไม่เอาไม่ลบ ก็ คลิปนี้นะครับก็ มีเพียงเท่านี้นะครับก็ถ้าชอบเนี่ยฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดอยากให้ผมแจกอีกนะครับคอมเมนต์บอกมานะครับเดี๋ยวผม แจกอีกแน่นอนครับถ้าเกิด sub หกร้อยอาจจะแจก แต่จริงๆ sub ร้อยผมกะว่าจะวาดมาสคอตแจก นะครับ ไม่รู้อาจจะทำทั้งสองอย่างเลยนะครับก็ เดี๋ยวนี้ วันนี้ก็เป็นวันสงกรานต์ก็ แจก intro แล้วกันนะครับ โอเคก็สำหรับคลิปนี้นะผมต้องขอตัวลาไปก่อนเองนะครับผมถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเองนะครับผมสวัสดีครับ